อะไรอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่ใช่นะ ข้ายังมีหอจันเซิงยังต้องหาผู้สืบทอด Wing Chun แค่สองเรื่อง ข้าก็ยุ่งมากแล้วล่ะ
พี่เคยคะ ข้าซื้อตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้ว กลับเซี่ยงไฮ้วันพรุ่งนี้
ฮะ ทำไมเจ้าฉินหัวไม่บอกข้าล่ะ
ข้าไม่คิดไปพร้อมกับหัวซุ่น ข้าคิดจะกลับคนเดียว
เพราะอะไร
หัวซุ่นต้องอยู่ฟอร์ซาน ดูแลกิจการของเถ้าแก่เฉิง อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เจ้าฉินหัวอยู่กับหลานเซียง ข้าไม่อยากให้พวกเขาแยกจากกัน เพราะฉะนั้น ข้าจึงคิดจะกลับคนเดียว พี่เคย ถ้าท่านไม่อยากให้ข้าไป ท่านก็บอกข้ามา คำพูดแค่คำเดียว มันยากขนาดนั้นเชียวเหรอ
เออ เออเออเออคือ เออ
ก็ได้ อีก6 ชั่วโมงเขาต้องไปแล้ว ท่านคิดให้ดีๆเลย
คือ เฮ้ย เออ อืม อืม
ดื่มดื่มดื่มเชิญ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 
ยินดีด้วยนะ มีความสุขจริงๆเลย
อืม
ใช่ใช่
เข้ามาสงบอีกครั้งหนึ่งค่อยชั่วหน่อย ไม่งั้นมีแต่เรื่องอ่ะอ๋ออ๋อ
ดื่ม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  อ๋อนายท่านไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
อาจารย์เหลียงขอโทษนะ
อืม อืม
ข้าอยากจะขอตัวก่อน
หัวหน้าเชอทำไมไม่ดื่มต่อล่ะ
ข้าก็อยากดื่มต่อแต่งานของข้านั้นยุ่งมากเลยทำยังไงได้ต้องกลับแล้วล่ะ
อืม เมื่อเป็นอย่างนี้ข้าก็ไม่ฝืนใจท่าน ขอบคุณหัวหน้าเชอมากนะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ข้าไปส่งท่านนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทุกคนค่อยๆดื่มนะ
อ๋อครับครับครับ
อ๋อหัวหน้าเชอก็คอยเดินนะ
ขอตัวก่อน
ค่อยๆเดินนะครับ
อืม
นายท่าน
อืม
ทำไมหัวหน้าเชอต้องรีบไปด้วยล่ะ
หัวหน้าเชอซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เขานั่งดื่มกับเราตั้งนานถือว่าให้เกียรติมากแล้ว
อ๋อ
พ่อ
อืมอ้าวอาปี
คือตอนนี้อาชุแต่งงานแล้วข้าก็ใกล้บรรลุความฝันแต่เหมือนว่าพ่อยังมีเรื่องหนึ่งที่ยังทำไม่เสร็จนะ
ยังต้องทำอะไรอีกเหรอ
พ่ออยากตามหาผู้สืบทอดหย่งชุนอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
แต่อาจารย์พ่อก็ถ่ายทอดให้เจ้าแล้วนี่ เจ้ายังไม่สบายใจอีกเหรอ
ข้าน่ะไม่ใช่ลูกศิษย์หรอกนะ คนนั้นต่างหากแล้ว
ไม่ได้ดื่มเดื่มเต็มที่เลย
ดื่ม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 
เดิม
อยากให้ข้ารับเฉิงหัวส้วนเป็นศิษย์งั้นเหรอ
ข้ารู้ว่าพ่อมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ที่พ่อไม่พูดออกมาเพราะกลัวข้าไม่สบายใจ ข้าเคยปรับมือกับเขานะเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีฝีมือพอใช้ได้ทีเดียว
อืม
เอาเฉียนหัว
โห มีอะไรเหรอ
จะอยากไหว้ครูไหม
ไหว้ครูเหรอ โอ้เฮ้ย
อืมอืม
อุ้ย
อืม
อ๋ออ้าวเฮ้ย
น้ำชา
อ๋อน้ำชา น้ำชาจริงด้วย
นายท่าน
อืม
วันนี้บ้านเรามีแต่เรื่องน่ายินดี
อืม
นี่เรียกว่าเรื่องมงคลทับซ้อนฮะ
อืม
เจ้าเป็นอะไรอยากไปร่วมงานเหรอ
ฮะเฮ้ยไม่ใช่หรอก แต่ถึงยังไงเราก็รู้จักกันเนอะ
เอาละอยากไปก็ไปสิไปเลย
เชอะ อย่ามาล้อเล่นนะ ดูฐานะของเราก่อนดิ อย่าไปดีกว่านะ
ทำไม ไม่พอใจก็พูดมาตรงๆสิ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกเฮ้ยนี่ข้าชอบอาชีพนี้แล้วไม่เชื่อเหรอเดี๋ยวข้าดมให้เจ้าดูนะนี่ หอมจังเลยเนี่ยหอมไหมหอมไหมหอมไหม
เฮ้ย นี่อย่าแหยงนะ นี่เขาพูดจริงนะ ถ้าเจ้าอยากไปก็เข้าไปสิ ข้าทำคนเดียวก็ได้
เขาไม่ไปแล้ว ตอนนี้พวกเขา มีความเป็นอยู่ของตัวเอง เราก็มีความเป็นอยู่ของตัวเองเหมือนกัน ถ้าข้าไม่ตั้งใจทำงานมากกว่านี้แล้วก็ จะแต่งงานกับเจ้าได้เหรอ
ฮะ ใครอยากแต่งงานกับเจ้าเนอะ
โอ้โห เจ้าคิดว่าตัวเองยังมีทางเลือกอีกเหรอโอ้แย่จริงเลยอะ คือนี่ ไม่ใช่เป็นอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ ข้าไม่ได้รังเกียจที่เจ้าเหม็น อะโถ่เอ้ยดูตัวเองสิฮะ ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย คนทั้งฝอซานมีข้าคนเดียวที่ไม่รังเกียจเมียตัวใหญ่อย่างเจ้า <laughs> ให้ดูสิหัวเราะแล้ว หัวเราะแล้วล่ะแย่จริงเลย นี่มานี่
เฮ้ มีอะไรเหรอ
ไอ้หมอเนี่ย ข้าเคยเห็นเขาในบ้านตระกูลหลงเป็นคนของเกาหมิง
เอ๊ะทำไมเขาออกมาจากเลิกโขฝูล่ะ
นี่เจ้าถามข้าข้าจะรู้ได้ไง นี่มานี่มานี่ รอข้าก่อนนะ
เฮ้ยนี่ฉันจะลากไปไหนอะ
นี่ อย่าถามได้ไหม
ผู้ชายเกา
ตอนนี้พวกเขาเป็นยังไง
เหลียงชุนแต่งงานทุกคนอยู่ที่เลิกโหฝู
เจ้าไปจากฝอซานเถอะ
ท่านอยากให้ข้าไปเหรอ
ตอนนี้ข้าเป็นผู้ต้องหา อย่าอยู่กับข้าดีกว่านะ
ท่าน ต้องรับมือกับเหลียงปีไม่ใช่หรือไง
ข้ารู้ว่าควรทำยังไง เจ้าเอาเงินพวกนี้ไป แล้วก็หนีไปให้ไกลๆ และอย่ากลับมาอีก
ขอบคุณคุณชายเก่า
ไปเถอะ
ครับ
นี่เขาหนีไปแล้วทำไงดี
ข้าจะรู้ได้ไงดูก่อนค่อยว่ากัน
นั่นใครอ่ะ โอ้ โอ้ ที่แท้พวกเจ้านี่เอง ในเมื่อข้าถูกจับได้ ก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจเฮ้ย
อย่าขยับนะ
ไอ้เจ้าโง่ ข้าน่ะตอนในฝอซาน คิดจะขู่ข้าเหรอที่รักจัดการเลย
นี่ที่นี่แน่
เย้ย
เป็นไง
อะไรเหม็นๆเฮ้ย
หอมไหมหอมไหม
เฮ้ย
นี่แน่
เย้ย
ดูท่าจะยังไม่พอเอาไปทั้งถังเลย
โอ้โห
เป็นไงหอมไหม
กลิ่น สุดยอด
หอมไหม เจ้าโง่เอ้ย
สำลัก
ดูดิดูดิ
นี่ตีให้ตายเลยตีให้ตายตีให้ตายเลยนี่แน่นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างนั้นแหละ
โอ้ย
แน่ตีให้ตายตีให้ตายต้องตีให้ตายตีให้ตายเป็นอันธพาลเหรอฮะตีให้ตายเลย
พอแล้ว
นี่ สมควรแล้ว
นี่จะเอายังไงต่อ
จับไอ้หมอนี่มัดไว้
เฮ้ งั้นเราจะไปดื่มเหล้ามงคลไหมล่ะ
ก็ไปสิ <laughs> เอ๊ะข้าว่าเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่ามันเหม็น
เออ
<laughs>
อาจารย์ดื่มน้ำชา
เชิงหัวซุ่น นับจากนี้เป็นต้นไป เจ้าคือผู้สืบทอดหมัดหย่งชุนของข้า
ขอบคุณอาจารย์
ดี
อ๋อสุดยอดเลย อาจารย์เหลียงได้ลูกศิษย์ที่ดีอีกคนหนึ่งแล้วยินดีด้วยยินดีด้วย ขอบคุณขอบคุณทุกท่านขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ
เหลียงชุน
นี่
อ๋ออ๋อ
หลงเฮ่อข้าคิดว่าจะไม่มาแล้ว
ที่จริงเขาก็ไม่อยากมาหรอกแต่เราเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กยังไงก็ต้องมาแสดงความยินดี <laughs> นี่เจ้าดื่มกับอาชุนสองผัวเมียหน่อยดิ
อืม อ๋อ
เปาเปามาดื่มหน่อยสิ
ได้ อืมได้มาสิ
อ๋อ
นางเชื่อฟังเจ้าเหรอ
ต้องเชื่อฟังข้าอยู่แล้ว
<laughs> เออ
<laughs> นี่ ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วเมื่อกี้ข้าเห็นเกาหมิงนะ
เกาหมิงเหรอ
ใช่แล้วเขาทำตัวลับๆล่อๆกลัวว่าเขาจะคิดร้ายต่อเจ้าระวังหน่อยนะ
เฮ้ย อย่าพูดเรื่องนี้ดีกว่านะ วันนี้ชุดแต่งงานไปดื่มกันดีกว่านะ
<laughs>
ไอ้น้องชาย เจ้าบอกกับลูกน้องเขาว่าเจ้าเคยเห็นเกาหมิง
ใช่ข้าเห็นประกาศของท่านคนที่ท่านจะจับข้าเห็นเขาจริงๆ
เขาปรากฏตัวตั้งแต่เมื่อไหร่
2-3 วันนี้เองเขาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แต่ว่าทำลับๆล่อๆแป๊บเดียวก็หายตัวไปก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ท่านหมอเหลียงท่านหมอถัง ทำไมตื่นแต่เช้าข้านอนไม่หลับท่านหมอเหลียง เมื่อคืนนี้ท่านมีเรื่องมงคลทับซ้อนท่านคงดีใจเกินไปถึงได้นอนไม่หลับมั้ง ท่านหมอเหลียง ท่านเป็นอะไรไป คือ ท่านหมอเหลียง หากท่านไม่ถือสา ข้าขอพูดคำจริงใจกับท่านได้ไหม เชิญท่านหมอถังพูดมาเลย ได้ ถึงเราจะเพิ่งรู้จักกันไม่นาน แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมา ข้ารู้ว่า ท่านมีเมตตาธรรมข้าสมควรต้องเรียนรู้กับท่านให้มากๆแต่ว่า มีบางครั้งข้าว่าท่านก็เข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป จริงเหรอ จริงสิ ทั้งที่ท่านก็มีความรู้สึกกับนางทำไมต้องกดดันความรู้สึกของตัวเอง คือ ท่านหมอเหลียง คนเราไม่ว่าจะทำอะไรล้วนมีความรู้สึกของตัวเอง พวกเราควรจะยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญนะ
อาจารย์
นายท่านจัน
อ้าวพวกเจ้าสองคนมีอะไรงั้นเหรอ
นายท่านจันคุณหนูไปสถานีรถไฟแล้ว นางจะไปจากฝอซานแล้วนะ ท่าน ทำไมไม่รีบไปตามนางกลับมา
อาจารย์ แม่นางก้าวเจอเรื่องเยอะแยะมากมายแต่นางก็กล้าไปเผชิญหน้าท่านยังลังเลอีกเหรอ อาจารย์หรือว่าท่านอยากให้นางไปจริงๆ
ขอบคุณมากนะครับเชิญขึ้นรถได้เลย
ขอบคุณ
โชคดีนะ
พี่เคย ท่านมาหาข้าเพราะมีเรื่องคุยกับข้าเหรอ
อืม
งั้นรีบพูดมาสิ
แม่นางเก้า คือข้า กลับบ้านกันเถอะ
เสี่ยมันโถ
หืม
เจ้าว่าที่นี่ มีอะไรพิเศษบ้างมะ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนี่
อีกไม่นานนะข้าจะยืนอยู่ตรงนี้มีลูกศิษย์มากมายสอนกังฟูกับพวกเขา
แบบนี้คนอื่นก็เห็นนะสิ
ข้าก็คิดแบบนี้เหมือนกันเนอะ ข้าจะเป็นตัวอย่าง ให้คนรู้จักกังฟูให้มากๆสำนักอื่นๆเนอะจะได้เอาอย่างข้า เผยแพร่วรยุทธ์ ไปทั่วสารทิศ
คุณชายปี ข้าสนับสนุนเจ้า
<laughs> เสี่ยมันโถ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณข้าเหรอ ขอบคุณข้าเรื่องอะไร
ขอบคุณเจ้าก็แล้วกันเนอะ ตามเข้ามา
ฮะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ครับ เลือกรองเท้าสิ
จะซื้อให้ข้าเหรอ
เลือกให้ถูกใจแล้วกัน
ชอบคู่นี้ไหมคะลองใส่ดูได้นะคะ คุณชายปีข้าจะออกไปดูข้างนอก
คู่นี้สวยมากนะ
เฮ้ย โอ้โห จับเรียกค่าไถ่กลางตลาดเลยเนี่ยมันไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องของเรา เกาหมิงปล่อยนางเดี๋ยวนี้นะ เกาหมิง
คุณชายปีอย่า
อย่าขยับนะ
เกาหมิงเราจำนวนเถอะนะเจ้าหนีไม่พ้นแล้ว เกาหมิง
แน่จริงก็ยิงสิ
อะไรกันนะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้ยมีปืนด้วยมีปืนด้วยมีอาวุธด้วย
หยุด
ลงไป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 ถอยไปหลีกหลีกหลีกทางไปหยุดนะ
หยุดนะ
ปล่อยข้าสิปล่อยข้า
ไป เดินไปสิไป
พระเจ้าของพวกเรา ขอใช้นามของท่าน อยู่ในดินแดนของท่าน ยินดีปฏิบัติตามพระประสงค์ของท่าน อยู่แดนมนุษย์เหมือนบนแดนสวรรค์ขอให้ท่านประทานอาหารให้แก่พวกเรา ขอให้ท่านยกโทษบาปให้เราด้วย
มีปืนด้วย
ในนี้เนี่ย เร็วเข้าเร็ว
อยากให้อยู่ก็ไม่อยู่กลัว
ไปเร็ว
มีปืนด้วย
เกาหมิงจะทำอะไรอ่ะ
เร็วเข้าเร็วเข้ากระจายกำลังล้อม
ไปเร็ว
เร็วไปไม่ออกไป
เกาหมิง
ไปสิ เจ้ารีบไปสิ
ทิ้งอาวุธนะ
ยิงสิ แน่จริงก็เข้ามาเลย ยิงสิ พวกเจ้าออกไปให้หมด แต่เลี้ยงปีอยู่ก่อน
เลี้ยงปีอย่าใช้ปืนนะ
ไม่ได้ยินที่ข้าพูดเลย นอกจากเลี้ยงปีออกไปให้หมด
อย่านะ จะออกไปเถอะ ออกไปสิ
วางอาวุธซ่องอยู่ได้เขาปิดประตูแล้วเตรียมน้ำดับไฟไว้ด้วยนะ